สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพูดถึงกฎหมาย PDPA นะคะ เป็นกฎหมายที่คุ้มครองสิทธิส่วนบุคคล ไม่ให้ข้อมูลของเราสูญเสีย เสียหาย และถูกนำไปก่ออาชญากรรมได้ค่ะกฎหมายนี้นะคะ จะผิดก็ต่อเมื่อเรานำรูปผู้อื่นค่ะ ไปโพสต์โดยที่เขาไม่ได้อนุญาต หรือจะเป็นรูปภาพที่ถ่ายติดหน้าเขาก็ผิดเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะมีตัวอย่างหนึ่งค่ะ ที่คนอาจจะไม่รู้ การขู่ประจานทางแชทก็ผิด PDPA ได้เหมือนกันนะคะ และผิดพรบคอมด้วย และเป็นโทษทางอาญาด้วยค่ะ จะระวางโทษจำคุกไม่เกิน 6 เดือนค่ะ ปรับไม่เกิน 500,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับได้เลยนะคะใครที่โดนทำอย่างเงี้ยค่ะ สามารถแจ้งความได้นะคะ เพราะว่ามันผิดพรบคอมผิด PDPA เลยค่ะ ถ้าเขาเอาคลิปหรืออะไรที่เขาขู่อะค่ะ ที่จะประจานเราไปโพสต์ลงโซเชียลเป็นผิด PDPA เลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นข้อมูลเรา มันมีหน้าเรา มีชื่อเราอยู่ เราสามารถแจ้งความได้เลยค่ะ เป็นโทษทางอาญา